สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทางช่องโชว์ใต้โดยผมอาจารย์เดิมนะครับ ครับวันนี้เราก็เยี่ยมไข่โคกันอีกแล้วนะครับ กลับไปพบกับบรรยากาศสดๆได้เลยเชิญครับ
ครับวันนี้นะครับผมอาจารย์เดิมนะครับพร้อมด้วยทีมงานก็มาเยี่ยมกับเยี่ยมหมุดขายเยี่ยมของอีกเช่นเคยนะครับผมกับเด่นปากพนัง สนามกีฬาชนโคเขาปรีดีอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชจะจัดศึกใหญ่วันที่ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่มกราคมนี้นะครับ ศึกใหญ่เหินลานชิงเหินชิงทองนะครับสองวันเต็มนะครับยี่สิบสามยี่สิบสี่ มีคู่เด่นๆที่เราจะต้องไปเยี่ยมก็มีนินเพชรตาปีกับแดงงามอุดมทรัพย์โนดเนื้อปตาพีกับ กับนินามพยักโดมทองนะครับแล้วก็ดุกดางามเพชรคีรียอดมีชัยกับแดงงามเพชรรุ่งโรจน์กับนี่คือแดงงามเพชรรุ่งโรจน์กับที่ผมมาเยี่ยมนะครับของนายว่าโรจน์นะครับ ก สะเทือนเลือนหลันตอนที่ชนะไอ้ว่านเย็นจางหาดใหญ่นะครับซึ่งมันเป็นรอง เยอะเป็นรองอาช่องตลอดเวลาการชนแล้วมันก็ชนะครับนี่นายว่าโรจน์ ครับยืนตื้อวัวอยู่นะครับ ครับก็อยากสอบถามนายว่าโรจน์นิดนึงว่าอายุว่าประมาณกี่ปีเลยนะครับ
เจ็ดปี
อายุเจ็ดปีนะครับอ่าชนวัวนี้วัวที่เท่าไหร่ครับ
สี่แปด
วัวที่แปดกับเจ็ดวัวที่ผ่านมาชนอยู่กี่สนามหรือว่าสนามนี้สนามเดียว สนามนี้สนามเดียวนะเป็นเจ้าทั้งเวียนไปเลย
นี่ก็ก้องอ่าพี่เชียนกวนต้นมาข้อจริงเข้มจังหวะ
ครับนายว่าเชียนก่อนต้นครับเป็นผู้ท้าชิงแชมป์นะครับ ข้อชิงแชมป์ไม่ใช่ผู้ท้าข้อชิงครับวัวนี้วัวที่ วัวที่แปดชนมาแล้วเจ็ดวัวชนะตั้งเจ็ดนะ ใช่ไหมครับ ชนะมาแล้วเจ็ดวัว
จอมพลิกล็อกจอมพลิกล็อกเลยตัวนี้
ครับจอมพลิกล็อกข้องจริงข้องแท้นะครับเพราะเป็นพระรองทุกที่
มืด ครับเป็นรองมืดวันมืดวันนะมั้งครับ
ครับ
ราคาเป็นรองราคาช่องเจ็ดก่อนร้อยครับ
ครับนี่
ตัวนี้
เรียกว่าจอมพลิกล็อกข้องแท้
ครับผม
ครับนี่คือเป็นพนันยืนยันจากนายว่าโรจจากนายว่าน้อยโปรโมเตอร์นะครับว่าจอมพลิกล็อกข้องแท้เพราะเจ็ดวัวที่ผ่านมา จนไม่เคยได้เปรียบเปือนแต่ว่าการสามารถจะผ่านรอนผ่านหน้ามาได้ทุกครั้งเที่ยวนี้มาเจอกับ ดุกดางามเพชรคีรียอดมีชัยนะครับก็ เราต้องมาแลกกันต้องมาช่วยกันเชียร์ช่วยกันให้กำลังใจโปรโมเตอร์ช่วยกันให้กำลังใจกับเจ้าของวัวทางช่องฐานนะครับทางนายวัวโรดนายวัวเชียนนะครับและใน และที่จะคาดเทียบไม่ได้คือข้อขอบคุณนั้นกับหน่อยครับ ข้อขอบคุณเสียอึงนะครับที่มอบเสื้อสามารถในการช่อยข้อทองคำช่องทะลึ่งหมายด้วย ก็ขอบคุณเสียอึงจากถาแค่พัทลุงด้วยนะครับมอบเสื้อสามารถและก็ข้องรางวัลมาให้นะครับ ครับนี่คือแดงงามเพชรรุ่งโรจน์ความสมบูรณ์ที่ท่านได้เห็นนะครับ อยู่หน้าจอของท่านแล้วว่ามีความสมบูรณ์ครับเป็นเจ้าสังเวียนตัวจริงบลอนนอนอยู่หน้าสังเวียนตลอดเวลา <laughs> ตั้งแต่เล็กจนบ่าวนะครับเป็นทายาทของตัวนี้นะครับ ทายาทของไอ้ยักษ์นะครับไอ้ยักษ์เมื่อก่อนก็เคยเลี้ยงอยู่ที่นี่นะไอ้ยักษ์นะมันชนอยู่ไล่วัวไหมครับยักษ์ ที่อาวัวนะครับครับครับไอ้ยักษ์พอมันชนอยู่ที่อาวัวตอนนี้เป็นหน้าที่ของลูกเลยนะครับ ครับก็ขอบคุณมากนะครับนายว่ารถครับ